รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลก่อเกิดโครงการแก้มลิงในหลายพื้นที่ และหนึ่งต้นแบบที่ประสบความสำเร็จก็คือ โครงการบางระกำโมเดลจังหวัดพิษณุโลก ที่สร้างความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชาวบ้านในพื้นที่ ยามน้ำหลากก็รองรับน้ำส่วนเกิน และพร่องระบายเมื่อกลับคืนสู่ภาวะปกติ ช่วยคลี่คลายอุทกภัยตามเส้นทางน้ำหลากได้อย่างมาก และยังเป็นต้นแบบในการพัฒนาและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่อื่นๆของประเทศอีกด้วย เราไปติดตามภาพความสำเร็จของโครงการบางระกำโมเดลกันต่อ ที่ตอนนี้นะคะได้ต่อยอดสู่ระดับสากลแล้ว ไปติดตามกันค่ะ
เกษตรกรเอง เขารวมตัวกัน ประชุม บอกขอทำอย่างนี้ ขอทำอย่างนี้ ก็คือขอเอาเป็นเรียกว่าชลประทานน้ำหลาก เป็นเรื่องที่เป็นคำใหม่ที่แปลกก็คือ ชาวนาเองเกษตรกรเขาอยากให้ดำเนินการอย่างนี้ก็คือโอเคเอาน้ำเข้าไปเก็บได้ ในช่วงที่จะตัดน้ำหลากคือช่วงเก็บหลังเก็บเกี่ยวแต่ก่อนนั้นเนี่ย ขอมีน้ำสำหรับทำ พอเพียงสำหรับการทำการปลูกข้าว ในฤดูแรก ที่นี่ก็เรียกฤดูหนาวหรือเปล่านี่ฤดูหนาวปังใช่ไหมเริ่มมาน้ำพอ ฤดูน้ำหลากผ่านไปแล้วน้ำท่วมผ่านแล้วรีบระบายออก แล้วก็เริ่มทำการเพาะปลูกวันที่ต้นเดือนธันวามั้งเท่าที่ทราบ ปลูกก่อน 3-4 เดือนเอาเท่าหนึ่งครอบนี่เป็นความต้องการของเกษตรกรนะ หลังจากนั้นเองก็เก็บเกี่ยวแล้วก็ปลูกครั้งที่สองเป็นข้าว เรียกฤดูฝนนาปีก็แล้วกัน และเก็บเกี่ยวทัน ที่จะเอาน้ำเข้า สองครอบก็คือนั่นหมายถึงว่า ประโยชน์ที่เกิดขึ้นตาม นอกจากทำลดบรรเทา ลดหรือความรุนแรงของอุทกภัยแล้วก็คือ ชุมชนชาวบ้านเองที่อยู่ในพื้นที่สามารถที่จะปลูกข้าวได้สองฤดู ผลผลิตมากกว่าปกติ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำท่วมจะได้ยินว่าบารกรรม มีการน้ำท่วมซ้ำซาก แต่ท่วมแล้วทำไงให้เกิดประโยชน์ คราวนี้ก็มาคิด ร่วมกันกับทางชลประทานโดยเฉพาะผมเองเนี่ยเป็นผู้นำในพื้นที่เนี่ย ก็มีแนวคิดที่มาสอดคล้องกันในการที่ปรับปฏิทินเพาะปลูกขึ้น นะครับ จากที่เคยได้น้ำช่วงขอบนาปีก็จะเป็น1พฤษภา เราก็ขอเลื่อน จาก1พฤษภามาเป็น1เมษายน เพื่อให้มันเร็วขึ้นมา1เดือน ซึ่งตอนนั้นหลายคนก็กังวลว่าช่วงนั้นมันร้อนข้าวนี่จะเจริญเติบโตได้ไหม แต่พอได้ทดสอบแล้วปรากฏว่าไม่ใช่ปัญหาครับปรากฏว่ามีการทดลองกันในปี 58 นะครับใช้ทดลองไปประมาณ 80,000 ไร่เนี่ย ขอน้ำจากทางกรมมาใช้เฉพาะทดสอบเนี่ย 80,000 ไร่ปรากฏว่าเก็บเกี่ยวได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เสียหายในการน้ำท่วมทุกปีน้ำจะท่วมเพราะว่าเราเริ่มทำกันในเดือนพฤษภาหรือฝนกว่าจะมามิถุนาเนี่ยกว่าจะเก็บเกี่ยวหลังสิงหาเพราะที่เนี่ย สิงหาเนี่ยประมาณหลังวันที่ 20 25 น้ำท่วมแน่ตรงที่เรายืนเนี่ย น้ำมิดหัวครับแล้วเรามีการตกลงร่วมกันทำ MOU ข้อตกลงร่วมกันทั้งหมดของอำเภอบางระกำเนี่ยจัด2จุดใหญ่ที่2ตำบล คือตำบลท่านางาม1จุด และตำบลชุมแสงสงคราม1จุด เชิญเกษตรกรทั้งหมดมาเลยนะครับแล้วมาตกลงร่วมกันแล้วมาฟัง เราได้ข้อสรุปตรงที่ว่า ในรอบ1ปีเนี่ยเราจะขอน้ำ ในการทำการเกษตรเนี่ย2รอบ ด้วยความพึงใจหลังจากนั้นพอหลังเดือนเมษาเราก็จะมอบทุ่งนี้ให้กับทางกรมบริหารน้ำคือก็จะได้ยินว่าหน่วงน้ำ เพื่อไม่ให้ไปท่วมพื้นที่เศรษฐกิจ ตรงนี้ก็ต่อสู้กันอยู่นานก็กว่าจะได้ข้อสรุปเพราะว่าเกษตรกรเนี่ย บางคนเขาไม่เชื่อมั่น จนเราได้มีการทดสอบปี 58 จนเห็นผลสำฤทธิ์เนี่ยก็เริ่มมีความเชื่อมั่นขึ้นก็เลยได้ทำ โครงสร้างขึ้นมาแล้วก็เริ่มกันที่ปี 2560 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกคนมีความสุขครับเพราะว่าข้าวทุกเมล็ดในทุ่งเนี่ย เราเก็บเกี่ยวได้หมดก่อนน้ำจะท่วมหลากไม่มีการเสียหายเกิดขึ้นจากเมื่อก่อนเนี้ย รัฐต้องมาชดเชยในพื้นที่ตรงนี้ในการ ท่วมเสียหายทางการเกษตรปีละ100 กว่าล้าน หลังจากปี 60 มา ดูข้อมูลได้เลยครับรัฐไม่ต้องมาชดเชยครับแล้วได้เงินส่วนนั้นมาพัฒนาเพิ่มต่อยอดไปเรื่อยๆทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับจากโครงการบางระกำโมเดลก็คือ ได้ ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยไม่มีความเสียหายนะครับอันนี้เป็นความพึงพอใจอย่างยิ่ง ได้รับความร่วมมือจากเกษตรกรเป็นอย่างดี และในพื้นที่เรานั้นเราก็ได้ น้อมนำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เข้ามาใช้ในพื้นที่ ส่วนใหญ่แล้วน้ำที่เราได้โควต้ามาจากกรมเนี่ยที่จริงแล้วไม่เพียงพอ เราต้องมีแหล่งน้ำต้นทุนไว้เองนะครับบางคนที่มีขนาด สระที่ในพื้นที่พอที่จะขุดแล้วก็กักเก็บน้ำเป็นแบบขนมครกไว้เองได้ก็เราก็ใช้ตามพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ที่ได้ สั่งสอนมาแล้วก็นำมาใช้ครับ
ประมาณ2 ปีที่ว่าชาวบ้านกว่าจะเข้าใจได้นะพอช่วงน้ำท่วมปั๊บก็เขาก็จะโทษบางคนก็บอกเป็นบางระกำโมเดลมั้งน้ำถึงได้ท่วมเยอะอะไรประมาณนี้ จนกว่าเขาก็รู้ไปเองโดยวิถีชีวิตของเขาเองนะครับเพราะว่าทางบางระกำโมเดลเขาก็ไม่ได้ปิดกักน้ำอะไรเพราะน้ำมันหน่วงน้ำโดยธรรมชาติของทุ่งอยู่แล้ว ไม่ได้ไปปิดประตูบางแก้วหรืออะไรอย่างนี้นะให้น้ำท่วมอย่างนี้ไม่ใช่ นะเข้าชาวบ้านเขาก็รู้ พอรู้ที่ก็หายไปตั้งแต่2 ปีนั้นก็ไม่มี เขาเห็นประโยชน์ว่ามีน้ำทำนาบ้างอะไรบ้างนี่เขาก็ไม่มีใครมาพูดอีกแล้วครับมีแต่คนชอบโครงการนี้ครับพอสมัยก่อนกว่าจะได้น้ำทำนานี่ต้องไปขอตั้งแต่เขื่อนนเรศวรตั้งแต่เขื่อนสิริกิติ์มาครับกว่าจะได้มาทำแต่ละคราวเนี่ยผู้นำในหมู่บ้านเนี่ยวิ่งกันจน ตามน้ำกันจนกว่าจะมาถึงที่นี่ครับจุดสุดท้ายครับตรงเนี้ย ไกลมากครับแต่นี่ชาวบ้านเขาไม่ต้องไปอย่างนั้นแล้ว เขาไปก็พวกผู้นำเรื่อยเขาขึ้นไปดูน้ำดูอะไรนะที่ว่าเดินเรื่องน้ำมาที่จะเอามาทำนากันเนี่ยเขาเห็นความลำบาก แต่นี่มีโครงการนี้เข้ามาปั๊บนี่เขาไม่ต้องทำมันนั้นแล้วแต่นี่ก็ วันที่นั้นวันที่นี้เขาก็รู้แล้วจัดเวรน้ำกันกี่วันกี่วันเขารู้หมดตอนนี้ครับการบริหารจัดการก็ง่าย เขารู้ว่าความสบายของเขาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องเหมือนสมัยก่อน
ในพื้นที่เนี่ย จากที่ต้องใช้ปุ๋ย เคมีเยอะนะ ตอนนี้ก็คือช่วงเดือนสิงหาแล้วเนี่ยเราเอาน้ำมาไว้ในพื้นที่เป็นที่หน่วงน้ำสำหรับพื้นที่บารกรรมโมเดลเนี่ย ได้ประโยชน์2ต่อคือข้อแรกก็คือหนูจะน้อยลง ข้อ2คือแมลงจะน้อยลงไปเพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วก็พืชหญ้าที่เราเกี่ยวข้าวตอซังต่างๆเราไม่ได้เผางดเผาฟางไปเลยในหนึ่งคาบเนี่ยเราลดเผาฟางไปละก็คือเอาน้ำเนี่ยมาท่วมปุ๊บไอ้ฟางพวกนี้ตอซังหัวคะน้าต่างๆไม่ต้องฉีดยาเพราะว่าน้ำมันท่วมหมด มันก็ย่อยสลายไปเป็นปุ๋ย ทำให้เราประหยัดในเรื่องของต้นทุนการผลิตครับ แล้วก็ในส่วนของเกษตรกร ก็พอเราลดต้นทุนการผลิตได้ก็มีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้ เมื่อก่อนเนี้ยจากใช้หนี้ธกส.ใช้แต่ดอกบางทีก็ใช้ดอกเป็นบางส่วนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มใช้หนี้ได้บางรายได้หมดแล้วนะครับบางรายหมดแล้วแล้วก็บางรายก็เหลือน้อยลงนะครับก็ทำให้ลืมตาอ้าปากได้แล้วก็มีเกษตรกรหลายๆท่านที่ ได้กำไรแล้วก็ไปซื้อที่เพิ่มได้ก็มีครับในช่วงของ ฤดูน้ำหลากเนี่ยเกษตรกรจะผันชีวิตไป รับจ้าง ในเมืองในเขตตัวเมืองพิโลกนะครับไปก่องานก่อสร้างคนที่ไม่มีอาชีพที่ไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีความสามารถที่จะก่อสร้างได้ก็จะมีการฝึกอาชีพตรงไหนที่ดอนที่ไม่มีที่น้ำยังไม่ท่วมก็จะมีการขุดบ่อเลี้ยงปลาในช่วงของ หน้าน้ำท่วมพอเวลาน้ำลงแล้วแล้งก็จะเอาปลาไปขายก็จะได้ราคาประมาณนี้ครับแล้วก็ในส่วนของที่ดอนก็จะ เสริมศักยภาพคือให้ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ประมาณว่าปลูกเหลือแล้วขายอะไรประมาณนี้ครับก็ทำให้เพิ่มช่วงน้ำท่วมเนี่ยมันจะราคาผักก็จะแพงขึ้นก็จะให้เกษตรกรมันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่แต่ละหมู่ก็จะมีเป็นกลุ่มๆของเขาเขาจะทำการปลูกผักขาย ก็นอกจากที่ไปใช้แรงงานในเมืองครับ
ช่วงฤดูน้ำหลากนะคะ ก็จะมีน้ำท่วมทุ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานของ กระทรวงเกษตรเรานะคะ กรมชลประทาน กรมประมง แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในจังหวัดค่ะ แล้วก็บูรณาการร่วมกันในเรื่องของการ ดูแลทุ่งนานะคะ ผันน้ำเข้าทุ่ง หลังจากที่เกษตรกรได้เก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็ผันน้ำเข้าทุ่ง พอผันน้ำเข้าทุ่งเพื่อบรรเทา อุทกภัยใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็เอาโอกาสตรงช่วงน้ำหลากเนี่ยค่ะ ปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อให้เขาได้สามารถเลี้ยงตัวในทุ่ง ได้เป็นการเพิ่มปริมาณพันธุ์ปลาในธรรมชาตินะคะ เพิ่ม รายได้ให้กับเกษตรกรชาวประมงที่ ออกหาปลานะคะ แล้วก็เป็นการสร้างอาชีพสร้างการมีส่วนร่วมนะคะในกลุ่มชุมชนที่เราเข้าไปทำค่ะ ปกติแผนงานเราจะปล่อยปีละ 30 ล้านตัวค่ะ ก็จะเป็นปลาไวอ่อน 30 ล้านค่ะ แล้วก็เป็นปลาขนาด 2-3 เซนนะคะ อีก 500,000 ตัวค่ะ ก็ 30 ล้าน5แสนค่ะ แต่ปีนี้เราปล่อยไปแล้ว 35 ล้าน5แสนนะคะ ก็จะเป็นลูกตุ้มปลาไวอ่อนก็คือปลาตะเพียนขาวนะคะ ก็จะปล่อย 4 ครั้ง ค่ะ ก็จะปล่อยตามประตูน้ำที่เป็นอยู่ในทุ่ง นะคะ ของโครงการบางระกำโมเดล มีบางส่วนที่เราผลิต ปลาพื้นถิ่นของแม่น้ำยม อย่างเช่น ปลาแดง ปลาขาวดำ ปลาขาวขาวนะคะ ลงแหล่งน้ำธรรมชาตินี้เหมือนกันเพื่อคืนปลาให้กับธรรมชาติ ปีนี้ผลตอบรับดีค่ะ ค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราเข้าไป ชาวบ้านก็ จะเริ่มที่จะบอกว่า เกี่ยวข้าวแล้วนะ พร้อมแล้วนะที่จะปลาเข้าทุ่งค่ะ แล้วบางส่วนก็ ก่อนหน้านี้คือชาวประมงหาปลาเยอะ ก็จะละจากนาข้าวหรือละจากงาน มาหาปลาในช่วงนี้ พอน้ำเริ่มลงเขาก็จะเริ่มทำนาใหม่อีกรอบนึงค่ะ ก็เริ่มที่จะลงตัวแล้วก็ พึงพอใจว่าเราอะ รู้จักว่า จากพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะว่าในช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็จะต้องมาในเรื่องของการหาปลาหาอาชีพเสริมหรือว่าเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนให้กับครอบครัวเขาได้บางทีเราเข้าไปเราก็ต้องแจ้งเขานะคะ ประสานทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประสานผู้นำชุมชนว่าเราเข้าไปเพื่ออย่างน้องเข้าไปทำงานเนี่ยค่ะ ไม่ได้เอาปลาไปปล่อยอย่างเดียวนะคะ ไปสำรวจก่อนว่าในพื้นที่นั้นน่ะมีปลาพื้นถิ่นอะไรบ้างนะคะ ปริมาณปีนี้เป็นยังไงแนวโน้มว่า เขาวางไข่ช่วงไหน มันก็เลยจะเป็นที่ว่าเราประกาศฤดูน้ำแดงในช่วงฤดูปลาวางไข่ได้ค่ะแล้วก็ ต้องไปคุยว่าเวลาที่เราออกไปสำรวจเราอาจจะมีการวางไข่ ชุมชนจะต้องเห็นว่าเราทำเป็นต้นแบบว่าเราเพื่อการศึกษาหรือว่าเพื่อการเก็บข้อมูลค่ะแล้วข้อมูลที่ได้เราก็จะเอามาประมวลผลเอามาดูเอามาวิเคราะห์ว่า ปลาชนิดนี้ชีววิทยาเขาเป็นยังไง แล้วถ้าเขากินอะไรเราจะเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์เราจะต้องเสริมตัวไหน เขาออกไข่ช่วงไหนอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราต่อยอดต่อไปเพื่อเพาะพันธุ์ปลาลงแหล่งน้ำ
ความสำเร็จจากโครงการฟื้นฟูและบริหารจัดการทรัพยากรประมงในแหล่งน้ำสำคัญ ในพื้นที่ทุ่งบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ช่วงน้ำหลากเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปี ระยะเวลา 2-4 เดือน สามารถจับสัตว์น้ำได้เฉลี่ย 12.94 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน คิดเป็นเงินเฉลี่ย 400 บาทต่อคนต่อวัน ผลผลิตสัตว์น้ำรวมเฉลี่ย 541 ตันต่อปี คิดเป็นมูลค่าประมาณ 14.5 ล้านบาทต่อปี นอกจากนี้นะคะยังต่อยอดแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในนามของกลุ่มสมาชิก อย่างเช่น กลุ่มวิสาหกิจแปรรูปปลาพื้นถิ่น บ้านหนองแพงพวย และกลุ่มแปลงใหญ่ปลาสลิดบางระกำชุมแสงสงคราม ที่อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานประมงจังหวัดพิษณุโลก อย่างที่เราถ่ายทำกันในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นความสำเร็จที่สร้างรายได้ให้เกษตรกรและชาวบ้านในพื้นที่อย่างมาก ซึ่งจากความสำเร็จนี้ได้ต่อยอดไปสู่ระดับสากล ทั้งในด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในพื้นที่ รวมถึงได้รับการสนับสนุนวิชาการในระดับนานาชาติ ร่วมศึกษาวิจัยเรียนรู้และนำไปขยายผลในระดับสากลอีกด้วยค่ะ
ณวันนี้นะครับโครงการยมน่านเนี่ย เราได้รับเงินมาจากกองทุน GCF นะครับโดยดำเนินการโดย UNDP โดยคัดเลือกโครงการ สิ่งที่เขามองคือว่าเกษตรกรที่เนี่ยมีการปรับตัว ทั้งท่วมเขาอยู่ได้แล้งก็อยู่ได้เราได้รับการคัดเลือกมานะครับเราจะมีเงินกองทุน GCF เข้ามานะครับเพราะนั้น ในส่วนตรงนี้เราจะดำเนินการอยู่3 output แบ่งเป็น output หลักๆก็คือ output ที่1เนี่ย จะต้องมีการติดตั้งเครื่องมือนะครับในการพยากรณ์ให้กับ กลุ่มเกษตรกรได้เข้าถึง นะไม่ว่าจะเป็นการวัดน้ำใต้ดิน น้ำผิวดินนะครับตัวปริมาณน้ำท่าต่างๆและก็จะขึ้นเป็น เว็บเพจให้เกษตรกรได้เข้าถึงเพื่อใช้ในการคาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ย คุณจะปลูกอะไรคุณจะจำการเพาะปลูกยังไงจะแล้งไหมจะท่วมไหมให้เขาได้เข้าถึงข้อมูล ในส่วน output ที่2เนี่ยจะแบ่งเป็น 2.1 กับ 2.2 นะครับ output 2.1 เนี่ย จะเป็นตัว UNDP ให้เงินมาสร้างอาคารชลประทานหรือโครงสร้างสีเทา นะฮะซึ่งเป็นปูนเนี่ยเราเรียกโครงสร้างสีเทา เราได้รับ งบประมาณมาในการก่อสร้างปตล.คลองเหมืองช้างแห่งที่ 1 และแห่งที่ 2 ส่วน output 2.2 เนี่ยดำเนินการโดย GIZ ของเยอรมันนะครับตัวนี้จะใช้โครงสร้างสีเขียวหรือใช้ธรรมชาติมาช่วย support อาคารชลประทานอาจจะเช่น มีการปลูกพืชชะลอการพังทลายของดินหรืออะไรต่างๆแนวนี้มีการขุดลอกนะฮะแนวนี้ส่วนที่3เนี่ย output ที่3เนี่ยเราจะเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างทุกภาคส่วนในกระทรวงเกษตร โดยการมามีส่วนร่วมกันระหว่างภาคประชาชนนะฮะและก็ตัวภาครัฐเองนะฮะจะมีกรมส่งเสริมกรมวิชาการกรมการข้าวหลายๆกรมกรมชลประทานด้วยเพื่อ มีการก่อตั้งโรงเรียนเกษตรกรนะครับและมีการให้เครื่องไม้เครื่องมือเขาด้วยแล้วก็มีการให้โรงเรือนให้อุปกรณ์เช่นสูบนะฮะโรงเรือนเพาะปลูก เครื่องเกี่ยวข้าวอะไรประมาณนี้นะฮะจนสุดท้ายแล้วเนี่ย มีการส่งเสริมให้มีการค้าขายออนไลน์เราจะมีแพลตฟอร์มให้ชาวบ้านค้าขายออนไลน์ได้นะครับเพราะว่าอย่างในช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ย อาชีพหลักๆเขาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ลืมแจ้งไปว่าเราทำนาปุ๊บพอน้ำเข้าทุ่งแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาได้บางส่วนเกษตรกรไปทำอาชีพการประมงก็จะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆมีทำปลาร้าปลาแห้งปลากรอบอะไรเงี้ยและให้เขาได้เข้าถึงแล้วก็ได้ค้าขายโดยตรงกันเลยนะครับแล้วก็จะมี รู้สึกไปรษณีย์ด้วยเข้ามาค้าขายออนไลน์แล้วก็มีการส่งของโดยการผ่านแพลตฟอร์มนะฮะแล้วก็จะมีธนาคารกรุงศรีธกส.เข้ามาร่วมด้วย
การสืบสานตามแนวพระราชดำรินะครับว่า โครงการแก้มลิงโครงการพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยมีประโยชน์จริงๆครับในการตัดยอดน้ำช่วยลดอุทกภัย ครับก็อยากให้ตัวโครงการนี้ครับ สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต่อยอดไปที่อื่นๆได้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แต่เป็นโมเดลแล้วเนี่ยสามารถต่อยอดไปดำเนินการในพื้นที่อื่นๆเพื่อได้รับประโยชน์สูงสุดได้นะครับแล้วก็ผมก็อยากให้ คนรุ่นหลังครับเข้าใจหลักการของคำว่า แก้มลิง เข้าใจหลักการถึงคำว่าพื้นที่ลุ่มต่ำและใช้หลักการตรงนี้ครับตามแนวพระราชดำริตรงนี้ครับ ไปประยุกต์ใช้กับการบริหารจัดการน้ำและจะเกิดผลประโยชน์สูงสุดครับ
ในโอกาสนี้ก็เลยโดยเฉพาะปีนี้ก็เลยเอาเรื่องใหญ่ๆมาให้เห็นจากเล็กๆที่พระองค์ท่านมีพระดำริและก็ทางหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะกรมชลประทานนำมาพัฒนาต่อยอดขยายผลใช้คำว่าต่อยอดขยายผลจากในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็ขยายผลตลอดและต่อเนื่องจนใช้คำว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากจะขยายผลในส่วนของประเทศไทยแล้ว ต่างชาติ UNDP ก็รับมาศึกษา ส่งผู้เชี่ยวชาญมาอย่างที่ว่ามาเรียนรู้จากเราและไปขยายผลในประเทศอื่นๆด้วยอันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ไม่เฉพาะใน ประชาชนคนไทยและอาจจะขยายผลทั่วโลกเหมือนกับ ฝนหลวงเช่นเดียวกัน
ทุกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 4,000 กว่าโครงการ จวบจนวันนี้นะคะ เราคงได้เห็นผลสัมฤทธิ์ที่ประสบความสำเร็จในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ผลสัมฤทธิ์ล้วนมุ่งหวังให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น พร้อมสร้างความมั่นคงของประเทศอย่างยั่งยืน ภาพความสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงเต็มเปี่ยมไปด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ จากหัวใจของประสบนิกรชาวไทยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน มูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ